ท่านด้วยนะครับวันนี้มีช่อง Apo Gamer นะคะหรือว่า5640 Gamer นะครับวันนี้พี่ก็จะมาสอน ลง Resource Pack นะครับสอนลง Resource Pack ก็คือเดี๋ยวขอปรับนี้ก่อน วิดีโอตรงนี้ อ่ะ ก็คือนี่ไงสอนให้มันภาพสมจริงนี่ไงดูน้ำดิโคตรใสเลย แล้วก็ดูหญ้าดิทุกคนอาจจะสังเกตว่ามันสามารถขยับได้ เห็นไหมมันขยับได้ ดูดิโคตรสมจริงอ่ะแล้วก็ดูน้ำ นี่ไงน้ำคือใสมากเลยนะนี่คือสิ่งที่นาโนต้องการมากเลยนะพี่เลยก็ต้องหามาให้เนี่ย อ่ะ นะ นี่ก็เริ่มเลยก็แล้วกันนะ อ่ะขั้นตอนแรก แล้วก็ต้อง มาที่แอป Add-on นะแล้วก็กดเข้าไปเลยตรงหน้าซอมบี้กับรูปสตีฟเนี่ย กดเข้าไปเลย รอก่อน เครื่องพี่ช้า ต่อไปก็กดตรงรูปแว่นขยายนะ ต่อไปก็กดตรงนี่ไง shader หรือว่าจะสะกดเองก็ได้นะ shader ตรงนี้ ต่อไปก็รอนี่ไง shader เต็มเลยเนี่ยต่อไปทุกคนก็หาที่มันเป็น shader อันนี้นี่ไงอันนี้เนี่ย อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ต่อไปก็กดโหลดเลยแต่นี้พี่โหลดมาแล้วไง ทุกคนก็กดมาเลยต่อไปก็กดด้วยเกม Minecraft รอก่อน รอก่อนนะ เครื่องพี่ช้าหน่อย โอเคแล้วมันจะมีบอกตรงนี้นะตรงข้างบนนะข้างบน ต่อไปก็เลือกแมปเลยที่ตัวเองต้องการที่จะ ต้องการลงนะ ที่ต้องการนี้ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ต่อไปเราก็ต้องกดที่รูปดินสอ ต่อไปก็กดตรงคำว่าอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกเท่าไหร่นะ ต่อไปก็กดอันกลาง ต่อไปก็กดอันที่ตัวเองที่โหลดมา เนี่ยข้างบนสุดเลยเนี่ยข้างบนสุด ต่อไปก็กดตรงเนี้ยตรงตัว A C T I V A T E กดเข้าไป ต่อไป อันนี้จะมาลองดูนะ โอเค ไม่มีใช่ไหมแล้วก็กดเพลงเลย อ่ะ รอก่อน รอก่อนนานๆหน่อย โอเค นี่ไง ภาพสมจริง เดี๋ยวพี่จะปรับให้มันตอนเช้าก่อนก็แล้วกัน นี่ไง สมจริงมากเลยเนี่ย ดูดิ สุดยอด นี่ไงที่พี่ชอบเนี่ย ดูสเกลตันดิ เอา นี่ไง เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือดาบอะไรเนี่ย ดาบเหล็ก ดาบเหล็กมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ เออช่างมัน โอเคสำหรับทีนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ พี่มาสอนลงแค่นี้แหละ บ๊ายบาย